ฉันใช้เวลา 3 ปีถึงแข็งแกร่งแบบนี้ ด้วยการวิดพื้น 100 ครั้ง ต่อด้วยซิทอัพ 100 ครั้ง และสควอต 100 ครั้ง จากนั้นก็วิ่งอีก 10 กิโล ฉันน่ะทำแบบนั้นทุกวัน
Onslaught. Dominating.
Woo! Knockout!
Legendary. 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 Legendary.
Take that!
First blood.
Woo! That's my win!
พวกที่ทำเป็นเล่นๆ สร้างเผ่าพันธุ์ใหม่และวิวัฒนาการ ไม่มีทางมาถึงจุดนี้ได้หรอก